ครับผมสวัสดีครับพบกับผมนะครับโจพระเครื่องพระใหม่นะครับหรือว่าโจโจ้ร้อยเอ็ดนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมมีพระ พรพระการรุ่นแรกของพระอาจารย์แจ้นะครับอ่า สำหรับท่านไหนที่ ยังไม่รู้จักพระอาจารย์แจ้หรือว่าเคยรู้จักพระอาจารย์แจ้นะครับจะรู้จักรู้ว่าเดิมทีพระอาจารย์แจ้นะครับผมท่านเป็นหมอธรรมเก่า หลังจากนั้นท่านก็ได้มาศึกษาเรียนวิชา ครับคาถาหลวงพ่อกวยนะครับมนต์พระการ ลูกพระพายฆ่าไม่ตายครับผมลมพัดเดี๋ยวก็ฟื้นครับผม วันนี้นะครับผมก็มีพระผงดินเขานะครับพรพระการ หนุมานเชิญธงนะครับรุ่นแรกของวัดน้อมประชาสรรค์นะครับผม รุ่นนี้ออกโดยวัดน้อมประชาสรรค์นะครับ พระอาจารย์ แจ้ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนะครับผมเพื่อนำปัจจัยทั้งหมดนะครับ ทำนุบำรุง หลังคาภายในวัดนะครับผมโบสถ์หลังคาภายในวัดนะครับ และก็ ในวัน พิธีพุทธาภิเษกนะครับถือว่าเป็นจังหวัดดีจังหวัดที่โชคดีมากเลยครับก็คือพระอาจารย์แจ้ได้รับ สารตาตั้งนะครับให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดน้อมประชาสรรค์นะครับ และทีนี้ท่านก็ได้ออกเหรียญ แม่ทัพนะครับ ในภายในวันนั้นด้วยนะครับซึ่งตัวผมไม่ได้ไปร่วมงานนะครับก็เลยไม่ได้มีเหรียญ แม่ทัพมาให้ทุกท่านได้ชมนะครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผม จะพามาดู พระผงพรพระการรุ่นแรกนะครับ ต้องบอกว่ารุ่นนี้มวลสารดีมากเลยครับก็คือดินอยุธยาผสมดินท่าสะแบง สำหรับหลายท่านที่ไม่รู้จักว่าดินท่าสะแบงกับดินอยุธยาหมายถึงดินอะไรก็คือดินที่มีการปลุกเสกมวลสารท่านเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ ดิน ท่าสะแบงแพงกว่าทองคำของพระอาจารย์ต้อม พระเกจิชื่อดังแห่งเมืองร้อยเอ็ดนะครับนี่แหละครับคือ มวลสารที่ท่านมอบให้เพื่อมาปลุก นำมาจัดสร้างพระผลรุ่นนี้ต้องบอกว่ารุ่นนี้สุดจริงๆครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ ผมก็ได้มาทั้งหมด อยู่ ประมาณ ยี่สิบห้าเหรียญนะครับก็แจกจ่ายให้กับเพื่อนที่สนใจอยากจะร่วมบูชานะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญที่เหลืออยู่นะครับผมก็เลยนำมารีวิวมาแกะ ให้ทุกท่านได้ดูว่าความสวยความงดงามของพระเครื่องรุ่นนี้ งดงามขนาดไหนอ่าเดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมกันนะครับผม อันนี้นะครับเป็นรายการที่สามนะครับเป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับผม เรามาชมความงามกันเลยครับผม โอ้โห สุดเลยครับผมลูกค้า อือหือ โอ้โหลูกค้าลูกค้าชมครับชมชม เห็นไหมครับเหรียญ อืมโทษทีนะครับกล้องอาจจะไม่ค่อยซูมเท่าไหร่ ดูดูความงามครับดูโหฝังตะกรุดสามดอกครับผมโอ้โหสุดสวยมากเลยครับเดี๋ยวเรามาดู เลขโค้ดกันนะครับผมรุ่นนี้เลขโค้ดตัวไหน เลขโค้ดหกเก้าเจ็ดครับลูกค้าโอ้โหดูความสวย อืมต้องบอกว่า รุ่นนี้เป็นรุ่นที่น่าเก็บมากเลยครับก็คือ เดิมทีรุ่นนี้จัดสร้าง อ่าทั้งหมดอ่ะประมาณหนึ่งหมื่นกว่าองค์ครับแต่ว่าแล้วทีเนี้ย อ่ามีบางลูกค้าบางท่านจองไม่หมดครับผมเมื่อจองไม่หมดอ่าท่านพระอาจารย์แจ้ท่านไม่ให้นำออกมาหมุนเวียนครับผมไม่ให้มีให้ไม่ให้มีการเช่าต่อนะครับผมสำหรับรุ่นนี้ ท่านจึงให้มีการเก็บไว้ ใต้กู่ฐานพ่อแก่นะครับที่วัดน้องประชาสรรค์นะครับเพราะฉะนั้นจะมีพระออกมาให้เล่นให้หากันนะครับผมประมาณไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับของพระที่สร้างทั้งหมดต้องบอกว่าน้อยมากเลยนะครับผม รุ่นเนี้ย ในกลุ่มนี้เขาเล่นกันหลักหมื่นหลักพันเลยนะครับผมสลับเนื้อสวยๆนะครับผม อ่าเรามาดูรายการอื่นกันต่อนะครับผมลูกค้า อันนี้เป็นรายการที่เจ็ดนะครับผมเหลืออยู่สององค์นะครับผม ต้องบอกว่ารายการที่เจ็ดนี่เป็นรายการที่ฮิตฮอตมากเลยครับในจะลุ้นหลังแบบลุ้นสายลุ้ง ลุ้นแบบ หลายขั้นตอนมากลุ้นเนื้อดำโหเนื้อดำตอนนี้ในกลุ่มรับซื้อกันเป็นพันนะครับผม แล้วก็ทีนี้ท่านไอ้พระอาจารย์ท่านบอกว่าไอ้ หลังจากนี้การจัดสร้างวัตถุมงคลของท่านอาจารย์ท่านจะงดสร้างครับ ท่านจะรอสร้างทีคืองานแซยิดนะครับผมซึ่งท่านรอให้ท่านอายุห้าสิบปีนะครับถ้าผมก็ไม่ใช่คนจีนนะครับอาจจะไม่แน่ใจข้อมูลตรงนี้ ต้องบอกว่าหลังจากนี้อีกนานเลยครับแล้วก็พระที่อมุนหมุนเวียนเนี่ยมีแค่ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่าต่อไปดินอย่าว่าแต่ดิน ท่าสะแบงแพงต่อกว่าทองคำเลยครับอันนี้ดินอยุธยาพรพการอนาคตก็น่าจะแพงกว่าทองคำเช่นเดียวกันครับผม นี่นะครับผม อายุวัฒนมงคลสามสิบห้าปี ตอนนี้ท่านได้เลื่อนเป็นพระครูแล้วนะครับผม มาชมเหรียญนี้กันต่อครับผมอือหือ ดูครับผมดู อือหือ ต้องว่าสวยสวยงามมากเลยครับ เป็นหนุมานเชิญธงนะครับผม มีลุ้นหลังแบบลุ้นเนื้อดำลุ้นตะกรุดนะครับผม ว้าวต้องบอกว่าสุดๆเลยครับรุ่นนี้ อือหืองดงามมาก หน้าหน้าเป็นรุ่นที่น่าเก็บไว้สะสมเก็บไว้บูชา มากเลยครับรุ่นนี้ ล่างๆก็เป็นหลังยันนะครับผม พระประหลัดตะวันหกเจ็ดนะครับผมอายุวัฒนมงคลสามสิบห้านะครับผม สุดเลยครับลูกค้า เดี๋ยวเรามาชมรุ่นรุ่นต่อไปกันต่อนะครับเดี๋ยวจะไม่ต้องเสียเวลากัน ดูกันเรื่อยๆยาวๆครับผม สำหรับรุ่นนี้ เล่นถือว่าเล่นหากันได้สบายใจครับผมสำหรับรุ่นนี้ ไม่ต้องกังวลครับ ตอนนี้ราคาจับต้องได้ครับ รุ่นหนึ่งราคาไม่กี่ร้อยบาทครับผม อย่างองค์นี้ก็ผมก็ได้ได้มาไอ้รุ่นละสองเก้าเก้าครับผมก็ตีสักสามร้อยแหละครับ เล่นหาก็ได้สบายใจครับผมสำหรับ พระเครื่องพระอาจารย์แจ้ สุดจริงครับ ดูดู ดูครับผม อือหือ ไม่เห็นแสงเลยครับลูกค้า อือหือ อือหือถ้าเป็นเนื้อดำนี่อือหือสุด สุดยอดเลยนะครับผม ดูครับเป็นเนื้ออะไรเนาะนี่ อือหือโอ้โห ดูลูกค้า ดูครับโอ้โหดูความคมชัดดูความสวยครับผม เทียบกันโอ้โห สวยสวยมากเลยครับผมอือหือ สุดเลยครับผม ความสวยไม่ต้องพูดถึงครับ มนพิธีดีขนาดนี้ครับ ต้องมีเก็บติดตัวติดบ้านไว้ห้อยประจำตัวครับหนุมานเชิญธงครับผม พบแต่ชัยชนะดูดูความสวยครับผม อือหือ อันนี้เรียกโค้ด หนึ่งหนึ่งหกหกครับผมโอ้โหเลขสวยมากเลยครับหนึ่งหนึ่งหกหก อือหือถ้าแบบนี้สวยๆในกลุ่มเล่นกันแต่หลักพันเลยนะครับผม ต้องบอกว่าโอ้โหสวยมากเลยครับ น่า น่าน่าเก็บไว้สุดๆเลยครับอืม เด็ดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับผม เอออันนี้ อ่าแล้วก็อันนี้เป็นรายการพระแจกนะครับผมพอดีผมไปบูชาเข้ามาองค์ละสี่ร้อยบาทนะครับพระแจกองค์นี้ได้มาทั้งหมด เจ็ดองค์นะครับวันนี้ก็จะมาแกะให้ชมกันนะครับผมสำหรับพระแจก เขาบอกว่ามีลุ้น อ่าผิวลุ้งลุ้นยันกลับแล้วก็ลุ้น เขียนมือพระอาจารย์แจ้ด้วยครับจัดสร้างไม่กี่องค์นะครับพอดีผมไม่มีรายการใบให้ใบรายการมาให้ดูนะครับ ก็เลยจะอ่าอ่าก็ต้องมามาลุ้นพร้อมกันครับผม มาเรามาลุ้นไปด้วยกันครับผมว่าเราจะได้ เหรียญดีเหรียญเด็ด กี่องค์ครับผมสำหรับพระแจกพระอาจารย์แจ้ วัดน้อมประชาสรรค์นะครับ โอ้โหดูครับความสวย เอามาเทียบกันเลยครับผมระหว่างงานจัดทำกับงานพระแจกหืม สุดจริงครับ โอ้โหคมชัด ไม่มีรอยแตกร้าวเลยครับลูกค้าโอ้โห น่าเก็บน่าเล่นหามากเลยนะครับ เนี่ยนะครับผมสำหรับใครอยาก เก็บตอนนี้ให้รีบเก็บนะครับก่อนจะไม่มี โอกาสได้เก็บราคานี้ต้องบอกว่าราคานี้ยังจับต้องได้นะครับสำหรับพระราคาหลักร้อย ถ้าร้อยถึงหลักพันหลักหมื่นดังที่คำท่านพระอาจารย์ท่านบอก ต่อไปวัตถุมงคลของฉันจะแพงกว่าทองคำครับผม เชื่อคำพระผมยังไงผมศรัทธาในตัวหลวงพ่อกวยครับผมเชื่อหลวง ผมแล้วก็พระอาจารย์แจ้ท่านเป็นศิษย์สายพุทธคุณพุทธาคมหลวงพ่อกวยนะครับผม ก็จะมาลุ้นพร้อมกันหูอันนี้เป็นยันหลังรูปยันพ่อแก่นะครับผม อืม อ่าไปกันไวๆเลยครับผมลูกค้า เรามาไปกันไวๆ ไปกันต่อไวๆครับอืมจะได้ไม่ต้องช้า ลุ้นกันมันๆครับลุ้นกันสนุกครับผม อือ ลุ้นกันเรื่อยๆเลยครับผม ลุ้นกันยาวๆสวยๆลุ้นไปพร้อมกับผมนะครับผม อ่ามาลุ้นหลังมาลุ้นหลังกันครับลุ้นหลังกันว่าเราจะได้ หลังแบบไหน อืมอันนี้แสดงน่าน่าจะเป็น หลังหลักนะครับแบบนี้เป็นรูปข้างหลังเป็นรูปยันพ่อแก่สำหรับพระแจกนะครับ สวยสดงดงามจริงๆครับผม อ้าวครับผมถัดไปครับผมถัดไป เปิดกันสนุกเปิดกันไวๆครับคืนนี้ ไม่ได้มีเปิดราคาไม่ได้เอามาจำหน่ายครับเอามาแกะให้ดูเฉยๆนี่แหละครับผม แกะเก็บครับง่ายๆแค่นั้นเองแกะเก็บ ท่านไหน ถูกใจไม่มีหลังบ้านนะครับผม ขออนุญาตเก็บถ้าเจอผมเจอหนึ่งใน พันนี่ผมขออนุญาตเก็บนะครับไม่ไม่จำหน่ายไม่เจอก็ไม่จำหน่ายครับผม เก็บยาวๆครับเก็บไว้เป็นมรดกให้ลูกให้หลานครับวันนี้นำมาโชว์ครับผม นำมาโชว์หู นำมาโชว์กันให้สวยๆครับหูเนื้อ ใกล้เตาเนื้อเกือบดำครับผม อืมดูครับผม ดูครับผมอืม ชัดมากสวยงดงามมากครับผมโอ้โหรูปพ่อแก่ เฮ้ยนี่มีเลขโค้ดด้วย เออ ทำไมอีกสองอันไม่มีครับผม อ๋อมีอยู่ครับเลขโค้ดมีอยู่แต่ผมมองไม่เห็น อ๋อนี่เลขห้าศูนย์หนึ่งเออ เอออันนี้เป็นพระแจกนะครับผมตัวนี้เป็นพระแจก นึกว่าไม่มีเลขโค้ดพระแจก อ่าครับลุ้นถัดไปครับผม ลุ้นถัดไป อืม อืม มองไม่ค่อยชัดครับตัวนี้ อืมดูครับผม สวยสดงดงามมากจริงครับผม เล่นหากันแบบ ได้สุดยอดจีพรพระการพระอาจารย์แจ้ครับ มนพระการ ลูกพระพาย ลมพัดมาเดี๋ยวก็ฟื้นครับผม ต้นตำรับหลวงปู่หมุนหลวงพ่อกวยครับผมผู้ที่สืบทอดวิชาก็คงจะ หนีไม่พ้นสายพุทธคมของหลวงพ่อกวยหรือหลวงปู่หมุนครับผม อืม อืมเห็นไหมครับผมสวยครับผมสวยมากเลยครับผมเป็นหลังข้างหลังเป็นยันพ่อแก่นะครับ พระเล่นหากันนิดนิดน้อยมากครับ สำหรับพระอาจารย์แจ้ อยากให้ทุกอ่าคนที่อันนั้นลองไปหาดูนะครับหา ดูน่าตอนนี้น่าจะยังมีให้เก็บอยู่นะครับ น่าจะยังพอมีให้เก็บอยู่ ยังทันนะครับผม รีบเก็บรีบสะสมครับผม พระราคาพระราคา อนาคตครับ ลงทุนกับหุ้นลงทุนกับพระไม่มีขาดทุนครับผม อย่าไปลงทุนกับหวยนะครับโห มีแต่เสียกับเสีย <laughs> อ่าครับชมกันต่อครับผม โหเลขห้าหกหนึ่งครับผม อืม สวยสวยมาองค์สุดท้ายครับผม ลุ้นกันครับผมองค์สุดท้าย โอ้โห สวยสวยมากเลยครับผมพรพระกาฬพระอาจารย์แจ้ อ่าสำหรับวันนี้นะครับผมก็เป็นการนำมารีวิวนะครับแกะให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับผม สำหรับพรพระกาฬพระอาจารย์แจ้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอจบ การรีวิวนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับผม